คุณผู้ชมครับมวลชนที่เวทีราชประสงค์นะครับเมื่อวานนี้จะจำกันได้เขาเคลื่อนพลไปชุมนุมกันบริเวณหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติวันนี้นะครับพวกเขาออกมาประกาศยุติเรื่องของการเดินหน้าไปชุมนุมกดดันตำรวจที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วนะครับขณะเดียวกันก็มีการออกประกาศนะครับของแกนนำเพื่อที่จะกำหนดมาตรการในการยกระดับการชุมนุมเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาติดตามความคืบหน้าล่าสุดเรื่องนี้กับคุณณัชชานนท์อาภาศรีรัตน์รายงานจากแยกราชประสงค์ครับคุณณัชชานนท์เชิญครับ
ขอบคุณครับคุณสันสิพงศ์ครับกลับมาติดตามบรรยากาศล่าสุดที่เวทีราชประสงค์นะครับมีความเคลื่อนไหวทั้งที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมถึงบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่นี่ตลอดระยะเวลาทั้งวันนี้ครับเราลองไปติดตามบรรยากาศที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อกลางวันที่ผ่านมากันก่อนครับ สำหรับบรรยากาศที่เวทีราชประสงค์นะครับตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ยังคงเหมือน2 วันที่ผ่านมานะครับคือกลุ่มผู้ชุมนุมทยอยเดินทางเข้ามาจับจองพื้นที่รวมทั้งมีกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนที่ยังคงปักหลักค้างคืนกันอยู่ที่นี่ก็ตื่นมาทำกิจวัตรประจำวันตั้งแต่เมื่อช่วงเช้านะครับท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของกลุ่มกาดกปปส.กว่า300 คนที่กระจายกำลังดูแลทุกจุดรวมถึงซอยเล็กๆนะครับตามมาตรการรักษาความปลอดภัยที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้นหลังจากที่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเกิดเหตุคนร้ายยิงใส่กลุ่มผู้ชุมนุมที่บริเวณสะพานหัวช้างใกล้แยกปทุมวันและใกล้กับเวทีราชประสงค์นะครับทำให้วันนี้เองแกนนำต้องมีการเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับบรรยากาศที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติณขณะนี้นะครับมีเพียงกลุ่มผู้ชุมนุมที่กระจายตัวอยู่บริเวณประตูหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเท่านั้นนะครับหลังจากที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาแกนนำทั้งนายชุมพลจุลไสยและนายพุทธิพงศ์ปุณกันได้ขึ้นปราศัยโดยระบุนะครับว่าพอใจที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินำแท่งแบรีเออร์ออกจากหน้าประตูจึงยุติการนำมวลชนไปกดดันการทำงานของตำรวจแต่ถ้าทราบภายหลังนะครับว่านายกรัฐมนตรีมาใช้สำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดการประชุมสอรส.ก็จะนำมวลชนเข้าไปปิดล้อมอาคารสำนักงานตำรวจแห่งชาติทันทีแต่จะไม่เข้าไปในตัวอาคารนะครับ นอกจากนี้เองนะครับยังเรียกร้องให้ตำรวจออกมาดูแลรักษาความปลอดภัยบริเวณแนวรั้วของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเพื่อป้องกันมือที่3ที่จะเข้ามาสร้างสถานการณ์ ขณะที่ห้างสรรพสินค้าในย่านราชประสงค์และปทุมวันก็ยังคงเปิดให้บริการตามปกติตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาและจะปิดให้บริการในเวลา 18 นาฬิกา นอกจากนี้เองนะครับในส่วนของจุดบริการพยาบาลที่เวทีราชประสงค์หลักๆก็มี 2 จุดด้วยกันนะครับคือบริเวณถนนหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ที่มีเครือข่ายแพทย์ 9 สถาบันมาให้บริการรักษาพยาบาลเบื้องต้นและอีกหนึ่งจุดนะครับคือบริเวณหน้าโรงพยาบาลตำรวจที่มีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ที่มาตั้งจุดบริการกลุ่มผู้ชุมนุม และภาพที่คุณผู้ชมเห็นณขณะนี้นะครับคือภาพบรรยากาศสดๆที่เกิดขึ้นที่นี่ก็ยังคงมีกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับที่ยังคงทยอยเดินทางมาฟังการปราศัยอย่างต่อเนื่องขณะที่มีกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนเช่นกันนะครับก็ทยอยเดินทางออกจากพื้นที่และนี่คือบรรยากาศและความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นตลอดระยะเวลาทั้งวันนี้ครับคุณสันติพงศ์ครับ
ขอบคุณ